เริ่มแล้ว
สวัสดีครับคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกได้ไงครับผมเมื่อวานนี้ไปหาลูกค้ามาไปเซ็นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมก็คือลูกค้าไม่ต้องมาที่นี่เลย
ก็ ใช่ครับผม ก็วันนี้ก็เขียนงานส่งให้ไฟแนนซ์นะครับ
อ๋อก็คือขั้นตอนของเราก็คือไปหาลูกค้าเองถึงบ้านถึงที่เลยนะครับ
ใช่ ถึงครับถึงทุกที่แล้วก็มาเขียน
มาเขียนแล้วก็กรอกข้อมูลอะไรต่าง
เกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าว่าประกอบอาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่อายุงานพักที่พักส่วนตัวหรือห้องเช่า
ๆอ๋อเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็คือ
อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็คือเป็นข้อมูลให้ลูกค้าตรวจให้ทางไฟแนนซ์ตรวจสอบได้
โอเคครับผมก็หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จก็คือส่งซิงงาน
ใช่
ทำเรื่องขออนุมัติจากไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมสุดยอดไปเลย
อันนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรครับ
ลูกค้าทำอาชีพเป็นพนักงานโรงงานแถวอยุธยาครับ แถวนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค
โรจนะใช่ไหมครับ
อืมพี่เบิร์ดไปหาถึงที่เลยนะ
ไฮเทค ไปถึงที่ครับเมื่อวานนี้
อืม
ก็ไปถึงที่ก็มีโอกาสได้แวะกิน กุ้ง
<laughs> ไม่เกี่ยวกับงานใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเหรอ
เดี๋ยวผู้จัดการรู้
ไม่ก็เราก็ต้องกินข้าวไง
<laughs> กินข้าวใช่ไหมข้าวเที่ยง
เออ โอ้โห
เมื่อวานคุณเบิร์ตไปไหนมาบ้างครับอยุธยาเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไออาบอบนวดเหรอ
ไป ไป ไป
ไปไหนฉะเชิงเทราใช่ไหม
มากลับจากอยุธยาก็ไปฉะเชิงเทรา
อืมไปหาลูกค้าอีกท่านหนึ่ง
ใช่ไปเคส ไปเซ็นเอกสารนะผม เซ็นเอกสารเพิ่มเติมของลูกค้า
ครับผมเอกสารส่วนใหญ่ที่ลูกค้าต้องเตรียมต้องมีอะไรบ้างอะครับคุณเบิร์ต
ก็ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน statement
อ่ะ
หนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่า สลิปเงินเดือนนะครับย้อนหลัง6เดือนนะครับผม
โอ เค
แล้วก็ถ้ามีเป็นเกี่ยวกับลูกค้าที่ติดเครดิตมีใบปิดอะไรอย่างเงี้ยก็นำมา
เอาไปปิดมาด้วย
แนบมาด้วยหรือใบปิดมาแนบด้วยครับผมจะดีเลย ครับ
โอเคงั้นก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ